จะไปเที่ยวนาริตะ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> โตเกียว โตเกียว อ๋อเขามีหนังให้ดูด้วย แต่ว่ามีรีโมท แกะออกมาเหรอ เตรียมบินแล้วจ้า เอ เอ็น เอ กว้างมาก นี่ กว้างโคตรๆสบาย
จี ยู
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ว้าว ซื้อหวยเลยสองศูนย์งวดนี้ เอาอะไรไปคืนเขาอะ
เองลองวนดูอีกรอบหนึ่งก็ได้ เปิดได้สองข้าง
ปิดด้านนี้ปะด้านจะต้องเอาต้องต้องพับเบาะก่อนนะแนน นะ มันปิดยังไงวะ
นี่เขาพับเบาะให้แล้ว
<laughs> มันปิดยังไงวะ
ก็กดดึงแล้วมันก็ปิด
อ๋อ
ไปลากกระเป๋ามา
เนี่ย
ไม่มีมันอยู่ฝั่งนู้นเปล่า
นี่เดี๋ยวนะ
อ๋อมันมีมีที่ไอ้อยู่วะ
แป๊บนึงค่ะ
ที่แยกไฟแดงให้เลี้ยวซ้าย
ข้างล่างปะ
อ๋อมันอยู่นี่
แล้วเลี้ยวซ้าย
อยู่ข้างหลัง
รัด
ไหนวะ
นั่นน่ะไหนต้องเอื้อมมือแปะดูทุกเออต้องรัดนะ
อ๋อ กระเป๋าบังสมิธเลย โอเค
อืม
เป็นเอานี้ลงล่างเลย
อืม
แพมแพมแพม
ชื่อ
สมาชิกในทริปนี้ทริปของการมั่วการเดินทาง
นะ
เดี๋ยว
เราไปหลงด้วยกันค่ะ
อืม
มาดูกันว่าจะถึงกี่โมงนะคะ
ใช่ ยังไม่รู้
แต่ญี่ปุ่นเขาไม่มี พี เอ็ม เลยนะ
ใช
มันมันม่องไปแล้วมันไม่เห็น
ขวาก่อนไหม
อืม
เขายังไม่มีบัตรปะ
ของเราของเราเหรอ no parking เนี่ยเขาเขียน
อ้าว
อ้าว
หายแล้ว
หรือว่าจริงๆเราต้องเลยโรงแรมไปนิดหนึ่งเมื่อกี้
ไปไหนเลย วนละอ้าว
เฮ้ย
อ่ะเข้าไปก่อน
อ่ะวนมาก่อน
ขออนุญาตขออนุญาตเข้าไปวนก่อน
<laughs> สรุปก็คืออุตส่าห์ชมแป๊บหนึ่งก็คือ
เราไปวนโรงแรมก่อนไหมเผื่อมันจะมี
เออไปดูลองไป
เออ
บัตร
ดูเลยไปโรงแรมไปนิดนึง
ได้ได้ได้วนก่อนมัน
ดูลาดเรานิดนึง
ยังพูดว่าไม่ยากเมื่อกี้อยู่เลย
ไม่น่าพูดเลย
<laughs> จริงไม่น่าพูดเลย ไม่น่าพูดเลยจ้า เหมือนอาถรรพ์เลย
ที่จอดมันน่าจะอยู่ข้างในตรงนู้นนะถ้าที่ดูมา
ตรงไหน
น่าจะเลยโรงแรมไปนิดหนึ่งอะนะใช่ไหมไม่น่าจะใช่อันนี้ปะ
อ๋อ เอ้ามีคนเข้ามาได้เข้ามาได้ไงอะ
มันก็กำลังมันกำลังออกเหมือนกันนะ
อ๋อ
นี่หรือว่าจริงๆอันเนี้ยเป็นที่จอดโรงแรมแต่เราต้องแบบไอ้นี่ก่อน
ไม่ไม่รู้เหมือนกันแต่มันอ่านไม่ออกอะ
แต่เราต้องแบบไป
เธอระวัง
เจรจา เข้าห้องพักก่อน
อ๋อเนี่ยฝั่งนู้นนะ
นี่ไงใช
ขวามื่อ ระวัง
ติดกับโรงแรมฝั่งนู้นไป นี่ อ๋อโอ้
ฮะทีล็อกรถกัน เออได้ละ อ๋อ ต้องเดินไปไกลๆอุ้ยที่จอดรถก็ไกลมาก ที่จอดรถก็ไกลอยู่มันเนี่ย หนาวเลยอ่ะ
ไม่ไกลหรอกเดินไปตรงนี้ก็ถึงแล้ว
ต้องใช้พาสปอร์ตในการเช็คอินไง
อ๋อพาสปอร์ตอยู่นี่
ใช่ เดินไปแล้วครับ อันนี้คือ
อืม
ที่จอดรถ ที่จอดรถ เฮ้ยจริงๆมันอันนี้ด้วย นี่หูยมันเห็นฟูจิตอนเช้าอ่ะ เขาเดินมาตรงนี้กันที่เห็นฟูจิตอนเช้าอ่ะ
เหรอ
ใช่ ก็เดินมาตรงโรงแรมก็เห็นเลย ก็เห็นได้ ศูนย์องศา โดยเสื้อบางๆ
ต้องมาเป็นที่ราคา
หนาวมาก หนาวมากจ้าแม่จ๋า
โอ้โห
โอ้โห หนาวมาก
เออ
หนาวมาก
หนาวมากเลย
อี
ทีเดียว ไม่ได้เตรียมมา
เราก็นอนอย่างเดียวเลยบนรถอะไม่ได้เตรียมตังค์เลย
ที่เขาเขาไม่ได้บอก
เอาเปล่าชานมร้อนอะ
อ่ะ ไปก่อนอ่ะเราก่อนก็ได้
ไม่มีเหรอ อ๋อไม่มีมีแต่เย็นนี่หว่า
อ่า
<laughs> เพราะว่าพวกเราอ่ะนั่งอยู่ในรถมาใช่ปะเราไม่ได้สัมผัสเลยว่ามันเย็นขนาดไหน
ขึ้นเลย
ฉันเองพรุ่งนี้จะเห็นวิวฟูจิหรือเปล่า
ต้องมาเดินเดินมาจะเห็นหรือเปล่า
เจ็ดสามหนึ่งติดไปเลยครับ
เอ้าจุดพลุอ่ะ อุ้ยมันมามันเป็นเทศกาลพลุ
อ๋อมันมีใช่ มันมีเทศกาลอุ้ยเจ๊ก็ไปเร็วโอ้ยได้เร็ว
นี่ไง เข้าไป
โอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยเอ้ย
ไม่ต้องเปิด
มันเปิดยังไงอะ
ไม่ต้องเปิดก็ได้นี่
มันไม่เห็นเท่าไหร่เลย อยากเปิดไง อุ้ยห้องดีมาก จุดแบบ
เออ เป็นเรื่องเป็นราวจริงอะ
เออ แบบออลังการเลยอ่ะ
หลายที่ด้วยหลายจุดอ่ะ
จุดเยอะมาก ไม่จ้า
ได้ขันยัง
พัดแล้วจ้า โอ
ที่บ้านฉัน
้
นะฮะ
เลี้ยวซ้าย แล้วเลี้ยวซ้าย
โอ้โห
อืม
อันนี้แบบใหญ่มาก
นี่คือร้าน
โอ
ข้าง้ทางใช่ไหม
โอ้ยอันนี้ของจริงโอ้
อุ้ยเอ้ย
ร้อยห้าสิบเยนเอง เอาอันหนึ่ง กินอะไรอะสลัดเหรอ
อืมเอาอะไรอ่ะ
มีข้าวหน้าข้าวปั้นอยู่
เหรอ
เมื่อกี้ข้าวปั้นตรงนู้น
ซื้อมาแล้วเหรอ อยู่ตรงไหนอ่ะ
นั่นไง
อ๋อเออเออซื้อด้วยเหมือนกัน
กับสตรอเบอรี่
ถูกมากเลยนะตอนเย็นอือฮึ
ใช่ เพราะมันเซลล์มันก็เหลือแค่นี้ไง
ใช่เดี๋ยวจะปิดแล้วไง
อันนี้น่ากิน นี่มีหน่อไม้ด้วยอ่ะ
ไม่น่าไม่น่า
ว่าเธอจะกินอะไรอ่ะ อ๋อ สลัดอันนึงดีกว่า แล้วก็ไอติมมากิน สลัดมากิน สตรอเบอรี่มากิน แล้วก็ข้าวปั้น แต่ว่าข้าวปั้นไม่กินแล้ว เพราะว่าเรากินข้าวมาแล้วเมื่อกี้ <coughs> ขนมจากไทย โค้ก แค่นี้แหละ <coughs> หอม หอมมาก ละลายในปาก
อืมอืมอืมหก
อร่อยมาก
จับเลย หกจะเอาใส่วันหลังเหรอ
อร่อยมากลองกิน เดี๋ยว มันเป็นไอติมที่แบบละลายในปากอะ เหมือนจะแข็งแต่ว่าไม่แข็ง อร่อยมาก อร่อยจริง
รถอะไร
ๆ รสองุ่น เดี๋ยวเอาสตรอเบอรี่ไป
อืมเย็นปากมาก
แปดร้อยกว่าเยน ไปล้างก่อน ไปล้างลูกหนึ่ง อร่อยนะ ไม่อร่อยหรอ
อืมทาโร่
เหม็นขี้
ยี่สิบบาท
มีไอ้นี่ไงปักสามตา
ใช่จะได้งั้นก็ตรงนู้นไงจะได้ไปวางอย่างนี้
ล้างมาแล้ว กินก่อน
เดี๋ยวต้องถอดเอานี่ด้วย
อืมอร่อย ไม่ได้หวานมากแต่ว่าอร่อย แปดร้อยเยนเท่าไหร่ สองร้อยกว่าบาทปะ ถึงไหม
อืมประมาณนี้
อืม
อืมกล้องมาแล้วนี่มาสายชาร์จมา
เปรี้ยวๆ แต่ว่าอร่อย กินอันนี้ก่อน
ต้องชาร์จแบต
เหลือแค่สองลูก สามลูก
ในนี้กูก็ไม่มีว่ะตอนแรกคิดว่าเอ๊ะเอามาใส่ในนี้หรือเปล่าวะ